นำมาให้ชมกันนะครับ นี่คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ที่ผลิตขึ้น ใช้ใน หมุนเวียนในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีด้วยกันสองบล็อกด้วยกันนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นบล็อก ที่ผลิตขึ้นมาใช้เป็นประจำนะครับ ไล่ขึ้นมาตั้งแต่ ปีสามศูนย์นะครับ ขึ้นมาปีปีสามเก้าก็ยังใช้ ลักษณะ แบบนี้อยู่นะครับ ผลิต ขึ้นมาใช้ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นี่เป็นหนึ่งบล็อกครับที่ผลิตใช้หมุนเวียน อันนี้ไม่ติดสิบอันดับเลยนะครับ และก็บล็อกที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวาระครบรอบเฉลิมฉลอง สิริราชสมบัติ เออ ครบห้าสิบปีนะครับ กาญจนาภิเษก ของพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดช นี่ก็อีกหนึ่งบล็อกที่ผลิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เก้า นะครับ ดังนั้น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงมีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ขึ้นมาใช้ สอง ประเภทนี้นะครับ แบบธรรมดา และก็แบบ ที่ลึกกาญจนาภิเษก ห้าสิบ ปีครับ กระผม